นี่นะครับมาพบกับผมนะครับ เจ้าของช่องแห่งเบเบด อะไรนะ X นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต เกี่ยวกับ เบเบดผมนะครับ ที่ผมมีเบเบดจำได้ไหมคลิปแรกเลยอะ ที่ผมมีดานมาสเตอร์สีแดงตัวเนี้ย นี่ครับไอตัวเนี้ย ตัวนี้เลยเนี่ยดานมาสเตอร์สีแดง นะครับ แต่วันนี้ ผมนั้นไม่ได้จะมารีวิวดานมาสเตอร์สีแดง วันนี้ผมได้ไปได้เบเบดใหม่มาตัวหนึ่งแล้วก็สายชุดใหม่ ซึ่ง จะพูดถึงสายชุดก่อน สายชุดนี้มันยาวมากๆ มีความยาวกว่าสาย เก่าปกติของผมอีก2 เท่าครับ คือมันยาวมากอ่ะ มันเป็นสายปกติเนาะ ของพวกเบเบดที่มันมีด้ามจับ ของผมมันของพลาสติกมันก็เลยมีสั้นแค่นี้ แต่ที่จริงมันก็ ปกตินั่นแหละนะครับ สายที่ผมได้มาอันใหม่ แล้วก็ตัวที่ผมได้เนี่ย มันอยู่ในวงการหรืออยู่ในสกุล ดานเหมือนกัน <coughs> ดานเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ดานเวฟสีแดงอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะให้ทุกคนไปดูเลยนะ ไปกันครับผม นี่นะครับ จะเป็นดานมาสเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิดานเวฟของผมนะครับ นี่ตัวนี้ ไม่ให้ตา1 นาที 40 <laughs> นี่ครับจะเป็น ดานมาสเตอร์ เอ้ยดานเวฟ นะครับนี่ <laughs> ชัดไหมล่ะ ชัดไหมล่ะ อันนี้ <laughs> ดูทำไมอ่ะ นี่นะครับ สำหรับ ด้านมาสเตอร์ โอ้แป๊บหนึ่งเสียงรถ นะครับต่อไปก็จะเป็นลักษณะอีกด้านหนึ่งของมัน เป็นตัวบิดทางบิดนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ อันนี้ผมลงสนามมาแล้วนะ แล้วก็ไปแต่งมาแล้วด้วย <laughs> มันก็จะมีอะไรนิดหน่อย นะครับ เห็นมือผมเห็นมือนี่ไม่ใช่มือใครนะมือผมเอง บิด40นะครับ ไม่ใช่บิดสิลัชเชต40มันก็จะเป็นทางของชายซูดเอ้ย เป็นอีกด้านหนึ่งของด้านเวฟนะครับ ด้านข้างนี่ เห็นไหมเห็นชัดไหม ไม่ชัดนิดหนึ่งนะนี่ ต่อไปจะเป็นทางสายชุดนะครับ นี่เลย นี่นะฮะสายชุดที่ผมได้มาใหม่นะแต่งแล้วด้วย นี่ครับตืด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 ตึก สายชุดนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้แบบตั้งนะเฮ้ย บังตราไว้ก่อน เดี๋ยวโฆษณานะครับ เออนะหาว่าสปอนเซอร์นะไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ เออโอเคโอเค <laughs> นี่ครับ โอ้โห โอ้โห นี่คือ Mister Egg ของคลิปนี้ นี่คือ Mister Egg ใน Grow Garden เออ มันใหญ่มากเลยใช่ไหม และนี่คือตัวของผม เมื่อเทียบกับมัน ใหญ่มากเลย แล้วทุกคนดู ดูนี่สิ My God โอ้ยชิบให้ทุกคนนับเอง ให้เวลานับ 3 วิ 5 วิ โอเค ครับ ออกเกม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ของคลิปพวกนี้ผมก็จะ พยายามลงให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ ก่อนที่ผมต้องลงหลังที่ผมทำการบ้านเสร็จด้วย พรุ่งนี้ผมจะลงคลิปแข่งเบย์เบลดดามาสเตอร์กับดันเวฟนะ โคตรดุเดือดนะครับ ใครที่อยากรับชมก็ รอพรุ่งนี้นะครับ ไม่มากไม่น้อยนะพรุ่งนี้ ไม่เกิน5 โมงเย็นเหมือนเดิม น่าจะประมาณตอนเที่ยงตอนบ่ายประมาณช่วงนี้มั้ง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับ ครับผม นะครับ นะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ตามนั้นคือจบ